ก็จะไหลนะครับ ครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่อง YouTube ช่างสุนทรช่างโรงงานบ้านๆนะครับ วันนี้ผมจะพามา เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ของรถยนต์ isuzu Dmax allnew ปี 2015 นะครับ มาดูวิธีขั้นตอนการเปลี่ยนกันเลยครับ มาดูวิธีการเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายนะครับของ Dmax allnew ปี 2015 นะครับ ตัวนี้ ก็คือตัวเฟืองท้ายนะครับ ตัวนี้จะเป็น ข้างในเป็นเฟืองนะครับ เวลาเครื่องยนต์ทำงานหรือเราเข้าเกียร์นะครับ ตัวเพลากลางตัวนี้นะครับ มันจะหมุนเพื่อส่งกำลังมาที่ตัวเฟืองท้ายตัวนี้นะครับ ภายในเฟืองท้ายตัวนี้ก็เป็นเฟือง ใบสีเฟืองดอกจอกนะครับ ด้านใน เพื่อ ขับเคลื่อน ตัวล้อนะครับล้อหลัง ทั้งสองข้างนะครับ ทั้งสองข้างตัวนี้ นี่ เวลาเราใช้ งานไปนานๆนะครับ ตัวน้ำมันตัวนี้มันก็จะมีอายุ การใช้งานของมันนะครับ ก็คือ 40,000 กิโลนะครับ ตัวนี้ น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวเติมนะครับ ตัวเติม ใช้บล็อก 24 นะครับ เบอร์ 24 นะครับ แล้วก็ตัว มาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือ ตัวถ่ายนะครับ ตัวถ่ายของเหลวหรือน้ำมันออกนั่นเอง ก็ใช้บล็อกเบอร์ 24 เหมือนกันนะครับ บล็อก 24 แล้วก็จะมี ถาดรองนะครับ ถาดรอง น้ำมันเก่านะครับ น้ำมันเก่า แล้วก็มีน้ำมันนะครับ ผมใช้น้ำมัน ยี่ห้อนี้นะครับ ตามนี้เลยนะ วาโวลีน เบอร์ก็ตามนี้นะครับ 80W-90 นะครับ เบอร์ 90 นั่นเอง ตัว 90 ข้างหลังก็คือค่าความหนืดนะครับ ถ้าตัวเลขมากค่าความหนืดก็จะเยอะนะครับ นี่ ใช้ตัวนี้ใช้ 3 กระปุกนะครับ แต่เติมไม่ถึงหรอกนะครับเพราะว่าเขาขายกระปุกละลิตรนะครับ นี่กระปุกละลิตรก็จะมีระดับบอกนะครับ ระดับบอก แล้วก็ ใช้บล็อก เบอร์ 24 แล้วก็ ด้ามขันแค่นั้นเอง มาดูวิธีการเปลี่ยนกันเลยนะครับ ผมจะคลายตัวเติมก่อนนะครับ ถ้าคลายตัวเติมตัวนี้ไม่ออกอย่าเพิ่งปล่อยน้ำมันออกนะครับ เราก็คลายนะครับ ตัวนี้เบอร์ 24 นะครับ ตัวนี้เรารู้ว่ามันคลายออกแล้วนะครับ แล้วก็ มาคลายตัวถ่ายน้ำมันนะครับ ผมใช้เท้านะครับ มันแน่นนะครับ แน่นจริงครับท่านผู้ชม ตัวนี้ เราคลายตัวนี้ได้แล้วนะครับนี่มันหมุนละ แล้วก็หาถาดมาลอง นะครับ ระวังน้ำมันหกนะครับ พอตัวนี้ออกแล้วนะครับ ก็เปิดให้มันออกเลย เปิดตัวนี้นะ ให้อากาศเข้าไปไล่ด้านใน พออากาศเข้าไปไล่ด้านในนะครับ มันก็ จะ นี่ ก็จะไหลนะครับ ปล่อยให้ออกให้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีแหวนนะครับ นี่ ตัว น็อตจะไม่เหมือนกันนะครับ ตัวเติมกับตัวถ่ายนะครับ ตัวถ่ายมันจะมีแม่เหล็กเนี่ย เห็นไหม ขี้มันออกนะครับขี้พวก เศษเหล็กนะครับ ปล่อยออกให้หมดเลยนะครับเพราะว่าเราทำเองไม่ต้องรีบนะครับ ให้ออกให้หมดแล้วก่อน เดี๋ยวผมรอออกให้หมดก่อนนะครับ หลังจากที่เราปล่อย น้ำมันนะครับ ออกให้หมดแล้วนะครับตอนนี้น้ำมันหมดแล้วนะครับ ทิ้งไว้ให้หมดเลยนะครับหมดสนิทเลยนะครับตัวนี้หมดแล้ว น็อตจะไม่เหมือนกันนะครับ น็อตตัวถ่ายกับตัวเติมนะครับ ขนาดไม่เท่ากันนะครับ เกลียวนะครับ ขนาดแหวนนะครับ ไม่เท่ากันนี่ เราควรเปลี่ยนแหวนด้วยนะครับ เปลี่ยนแหวนรองนะครับนี่ ผมได้ซื้อมาตัวเดียวนะ เป็นตัวเติมไม่เป็นไร แล้วก็ใช้ได้อยู่นะครับพอใช้ได้ ถ้าใช้ดีก็ เปลี่ยนตัวนี้ด้วยนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนเฉพาะตัวเติมนะ นี่ตัวละ10 บาทโอเค เดี๋ยวเราจะมาเติมกันเลยนะครับ ขนาดตัวใช้ประแจตัวเดียวกันนะ แต่ตัวแหวนขนาดไม่เท่ากันนะ ดู นี่จะใหญ่กว่า ตัวเติมจะใหญ่กว่า เห็นไหม ใหญ่กว่านะครับนี่ ใหญ่มากเลย อ่ะโอเคเอาออกไป แล้วก็ใส่ตัว เติมไป ตัวถ่ายก็ใช้ของเก่าไปนะครับ โอเค ใช้มือนะครับ หมุนเข้าไปนะครับ ให้สุดเกลียวนะครับ อย่าใช้ประแจนะครับ ขันตึงๆนะครับ นี่ ใช้ผ้าเช็ดนะครับ ต่อมานะครับ เราจะมาถึงขั้นตอนเติมนะครับ เติมน้ำมันเข้าไปนะครับนี่ แล้วก็ ตัดฝาตัวนี้นะครับ ตัดฝาตัวนี้นะ ฝาน้ำมันแล้วก็ ใช้สาย ตัวนี้ หาซื้อได้ตามร้าน20 บาทครับ นี่ แล้วก็สวมเข้าไปนะครับ นี่ หาซื้อตามร้าน20 บาท หรือวัสดุก่อสร้างก็ได้นะครับ มีละ5 บาท10 บาทเองตัวนี้ สวมเข้าไปแน่นะครับ มาเติมนะครับ ขวดที่2นะครับ บีบเข้าไปให้หมดเลยนะครับ หมดแล้วนะครับกระปุกที่2หมดแล้ว ถอดออกนะครับ อันนี้กระปุกที่3นะครับ กระปุกสุดท้ายนะครับให้มันไหลออกมาก่อนนะครับแล้วค่อยพอ อันนี้กระปุกที่3สังเกตตัวนี้นะครับถ้ามันไหลออกมาแล้วก็พอนะครับ มันประมาณไม่ถึง3ลิตรหรอกครับประมาณ2ลิตร กว่านะครับ บีบลงไปเลยนะครับ ใกล้เต็มแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมน้ำเริ่มไหลออกมาแล้วนะครับ อันนี้แสดงว่ามันเต็มแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมไหลออกมาแล้วก็พอนะครับ นี่มันไหลออกมาแล้วก็พอนะครับ อันนี้คือเต็มแล้วครับ แล้วก็ปิดฝาไว้นะครับ นี่มันเต็มแล้วเห็นไหม ปิดฝาครับ มันล้นแล้ว ให้มันล้นพอ อย่าลืมแหวนนะครับ แหวนรองเนี่ยต้องมีแหวนรองด้วยนะ นี่มันใส่แหวนรองตัวใหม่เข้าไป ประมาณ2 ลิตร นี่2 ลิตรครึ่ง ประมาณ2 ลิตรครึ่งนะครับ ก็ แล้วก็ปิดฝานะครับ ปิดฝาแล้วก็ขันนะครับ โอเค นั่นโอเคครับผม ต่อมาแล้วก็จะเช็ค ทำความสะอาดนะครับ ดูว่ามันรั่วมันซึมหรือเปล่าครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตรวจเช็คว่าเราขันแน่นนะครับ รอยรั่วนะครับ ผมเมื่อกี้ผมใช้น้ำยาล้างนะครับ เพื่อมันแห้งนะครับ ดูว่ามันรั่วหรือเปล่าครับ ตรวจเช็คนะครับ ถ้ามันรั่วมันจะไหลแล้วนะครับ ตัวนี้สังเกตตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวถ่าย ตัวนี้ต้องเช็คพิเศษนะครับ นี่เห็นไหม ไม่มีรั่วซึม เช็ด ตรวจเช็คดูนะครับ โอเค ผ่านนะครับ ตรวจเช็ค ไม่มีการรั่วไหลซึมนะครับ โอเค